คลิปนี้จะพูดถึงคำถามที่ทรงพลัง มีปราชญ์หลายๆท่านกล่าวไว้ว่า มีคำคำหนึ่งที่ใครใช้แล้วมีประโยชน์มาก มากมายหรือมากมายมหาศาล และก็เป็นคำสั้นๆ แต่เวลาที่ตอบนั้นตอบได้ยาวมาก และเป็นคำที่ใช้ได้ตลอดกาลตลอดเวลา ตั้งแต่เล็กๆจนโต จนกระทั่งถึงแก่ จนกระทั่งถึงเฒ่า ไม่ใช่เป็นคำบอกเล่านะครับ คำคำนี้ และก็ไม่ใช่เป็นคำปฏิเสธ แต่ว่าเป็นคำพูดที่ออกมา เป็นคำที่บังคับให้คนตอบเท่านั้น คำคำนั้นก็คือ ทำไม คำว่าทำไมเป็นประโยชน์คำถามที่ทุกคนต้องใช้เพื่อให้ได้คำตอบ เพื่อให้ได้ความชัดเจน ที่จริง ที่แท้จริง ใครเป็นคนถาม ใครเป็นคนตอบ และก็จะได้ทราบถึงทัศนคติของคนที่ตอบ ความคิดของคนที่ตอบ ตลอดถึงเรื่องนั้นๆที่คนนั้นตอบ นำไปใช้ได้เลยนะครับ คำว่าทำไม คำถามนี้เรารู้คำตอบ